ผู้หญิงที่เห็นตรงหน้านี่คือนโรดมแพนโมนิก้านะคะ เป็นหลานสาวของสมเด็จนโรดมสีหนุอดีตกษัตริย์ของประเทศกัมพูชานะคะนางมาให้สัมภาษณ์กับสื่อประเทศกัมพูชานะคะ ว่าตัวนางอ่ะวันนั้นน่ะที่เป็นเรื่องกันน่ะนางอ่ะเดินทางไปที่ปราสาทตาเมือนธมที่จังหวัดสุรินทร์น่ะเพราะว่าเพื่อนของนางอ่ะมาจากเยอรมันมันยังไม่เคยไปปราสาทตาเมือนธมเลยก็เลยพาไปแล้วจะได้เอาของอ่ะไปให้กับทหารของประเทศนางด้วยพอไปถึงอ่ะทหารไทยก็ไม่ให้นางขึ้น เพราะว่านางอ่ะเคยมีประวัติไงเคยนางเคยมาป่วนที่นี่แล้วไงนางเคยทำแล้วนางก็ยังอุตส่าห์มาเนาะเออมารอบนี้นางก็ยังใส่เสื้อสัญลักษณ์เออปราสาทเขาวิหารและยังไม่พอผ้าพันคอของนางอ่ะดูดีดูดีเนี่ยผ้าพันคอก็แสดงสัญลักษณ์อีกเออมีธงชาติของประเทศกัมพูชาติดมาอีกนั่นแหละนางก็เลยไม่ได้ขึ้นไปนางก็เลยรอเพื่อนอยู่ข้างล่างและนางยังเล่าต่ออีกว่าก็มีทหารไทยสองคนนะมาชี้หน้าด่านางว่านี่คือประเทศไทยห้ามมายืนตรงนี้นางบอกว่านางเองก็ไม่อยากมีปัญหาและผู้นำของประเทศนางรัฐบาลของนางกองทัพนางบอกว่าอย่าไปมีเรื่องกับประเทศไทยนางก็เลยอดทนอดกลั้นไม่อยากมีเรื่องกับทหารไทยอดทนอยู่ตอนนี้เออที่เห็นนั่นแหละคืออดทนมากนางเล่าต่ออีกว่ายังไม่พอนะทหารไทยยังมาชี้หน้าด่าเพื่อนนางด้วยทั้งที่เพื่อนนางเป็นโสดเกี่ยวอะไรอะงงเนาะอันนี้แล้วพอเพื่อนนางเป็นโสดนั่นแหละนางก็เลยต้องปกป้องเพื่อนของนางโดยการชี้หน้าด่าทหารตามภาพที่เห็นนั่นแหละคือจากเหตุการณ์ที่นางเล่านะ
No!
นั้นคืออันนั้นคือคำพูดของนางที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อไปนะแต่ในความเป็นจริงแล้วนะจากการที่นักข่าวไปสัมภาษณ์คนในพื้นที่ที่เห็นเหตุการณ์ณวันนั้นนะคือนางอ่ะตั้งใจมาป่วนตั้งแต่แรกแล้วชาวบ้านอ่ะที่อยู่ในพื้นที่เขาเห็นว่านางอ่ะเดินวนไปทำหน้าทำตาอยู่ตรงนั้นอ่ะมาสักพักหนึ่งแล้วเออนางตั้งใจมาป่วนเสื้อของนางก็เป็นสัญลักษณ์เขาพระวิหารผ้าพันคอของนางก็สัญลักษณ์ธงชาติของประเทศกัมพูชาและที่สำคัญนางเคยมาป่วนที่นี่แล้วนางมีประวัติแล้วจนเขาไม่ให้นางขึ้นไปเออคือเขารู้อยู่แล้วว่านางตั้งใจจะมาป่วนนั่นแหละ
No!
และนางไม่รู้มาก่อนไงว่าคนพื้นที่เขาฟังภาษากัมพูชารู้เรื่องว่านางบอกว่าเดี๋ยวบ่ายๆอ่ะเดี๋ยวเจอเออเนี่ยแสดงว่านางวางแผนมาแล้วว่านางจะจัดการตอนบ่ายๆนั่นแหละนั่นแหละอย่างนี้เขาเรียกว่าวางแผนหรือเปล่านะ